ช่วยชาวบ้านนะ
ข้าวไปตาผู้ช่วยข้าวไปหน่อยเลย
โอ้ยทั้งเพเลยครับ
อ๋อไปท่ายเขาเลย
ทั้งเพเลยเป็นกองเป็นกอง
เล็กตะผ่าเนาะ
ฝั่งนู้นฝั่งนี้ ทุเรียนก็ประมาณ30 ปีได้แล้วครับเนี่ย รุ่นนี้ใหญ่
โอ้ยมันบอกถึงเทิงเลยมันลงต่ำเลย
บ้านก่อนทีแรกอ่ะ
อ๋อ บ้าน
ต้นใหญ่นี่เรียงกัน3 ต้นเลยเนี่ย
น้องอันนาเอ็ดช่างไฟช่างไฟ มานี่เลย ผู้ใหญ่อันนามาให้เขาเลย สวัสดีพี่ก้อย ดีครับ ชาวบ้านเดือดร้อนตรงนั้น
ไปเสมอเนี่ยมาที
ระวังดุดนะน้องแรก
มาก็อ่อนแรงแล้วก็ตาก็ฝ้าฟาง
แก เลยมา
เข้ากล้อง
แรงแรงมากเนาะหลังคา มีอะไรเสียหายบ้างครับ
หลังคาไป
หลังคาไปหมดเลยแหละ
ซ่อมเองมามั่งนะเนี่ย
ครับ
มันมาหมดเลยแบบนี้
แล้วฝนตกหนักไหม
ฝนตกไม่หนักเท่าไหร่
แรงแรง
แล้วตอนนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
เบี้ยงอะไรไม้นี่แหละ
ซ่อมบ้านให้อยู่
ซ่อมบ้านนี่แหละครับ
ผู้ใหญ่อบตในพื้นที่ก็ดูแลอยู่
เขาดูแลอยู่
มันหักด้วยครับกิ่งนู้นหักต้นกิ่งสตอ ครับเดี๋ยวรูปไทยส่งให้แล้วแหละส่งให้ช่อง ให้สมบุตรสมบัติ
เป็นไงครับคุณสมานรู้สึกยังไงบ้าง
ครับเทวดาช่วยด้วย
กลุ้มใจไหม
ก็ต้องทำใจเลย
เสียหายไปเยอะเนาะ
ครับธรรมชาติมัน มัน ไม่ปราณีใครอยู่แล้วนะครับ
อยากให้ใครมาช่วยบ้าง
ก็
หน่วยงานราชการ
ในงานราชการนะ
ให้ผู้ว่านายอำเภอ
ครับให้เขาดูแลหน่อยสักนิดสักหน่อยนะ แน่นะครับ โอเค
ถ้าลูกนี้กี่โลได้ ประมาณ
12 โลครับ
อ๋อ
ไอ้8 โล ไม่ไอ้เราโศกเราสิไอ้กุศลบอกไอ้พี่ยิ้มอีก หนักอีกแรงนี่ละ มังคุดเจ็บไปแล้วเลยวันนี้
พี่ยื่นปากพี่เลย
ไม่เพื่อครับพี่
ช่อง 9ช่อง 7ช่อง 3มันออกทีวี เดี๋ยวช่วยยกดูน้าอ้อยทำอะไรกับข้าวทำอะไร
ผู้ใหญ่ครับเหตุการณ์นี้เกิดตอนเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ6 โมงเช้าครับ
ตอนนั้นทำอะไรอยู่
ตอนนั้นก็ลุกขึ้นมาจะนั่งกินกาแฟ ครับ
เป็นพายุมาแรงไหม
ก็พายุมาแรงหมุนมาเลย
นะแล้ว มาแรงไหมฮะผู้ใหญ่ฮะ
ก็แรงครับมาเป็นแบบมันเป็นพายุหมุนพายุงวงช้างอ่ะคล้ายๆพายุหมุนช้าง
เรียกว่าไปทั้งหมู่บ้านเลยเนาะ
ครับ
ไปทั่วหมู่บ้านเลยเนาะ
ไปประมาณ 30% ของหมู่บ้าน
อ๋อแล้วใช้เวลมันพัดอยู่นานไหมฮะ
ประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงเต็มๆเลยเนาะ
ครับ
ความเสียหายเกิดขึ้นทั่วไปไหมฮะ
ความเสียหายเกิดขึ้นสำหรับบ้านเรือนประชาชนครัวเรือนก็ประมาณสัก22 ครัวเรือนแต่บางส่วนก็เสียหายโดยสิ้นเชิงบางส่วนก็เสียหายเล็กน้อย
ครับแล้วพืชสวนไร่นามีสวนอะไรที่เสียหายบ้าง
ก็มีสวนทุเรียนที่ เสียหายประมาณ10 กว่าไร่
ออกผลแล้วยังทุเรียนออกผลแล้วยัง
ก็กำลังจะตัดผลได้พอดีครับ
อ๋อวันนี้โลละเท่าไหร่
ช่วงนี้โล80 บาท
แล้วมีผลไม้อื่นอีกไหมครับ
ก็มี ลองกองมีมังคุดมีอะไร
ก็ได้รับความเสียหาย
ครับแล้วก็มีหมากมีอะไรอย่างนั้นนะครับ
แล้วได้รายงานไปทางราชการหรือยังครับ
ก็เบื้องต้นก็ผมได้รายงานไปยังอำเภอก่อนครับ
แล้วถนนหนทางเป็นไงฮะมีต้นไม้ใหญ่ล้มทับขวางถนนสายหลักไหม
ก็มีต้นไม้ใหญ่ล้มขวางถนนผม ก็ได้ ร่วมกับผู้ช่วยแล้วก็ชาวบ้านได้เคลียร์ไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุประมาณ 2-3 ชั่วโมง
อันนี้เป็นถนนนี้ไปสุดสิ้นสุดที่จังหวัดไหนครับ
ก็ไปสิ้นสุดระนอง
นะตอนนี้รถสามารถวิ่งผ่านไปมาได้ไหม
ได้สะดวกแล้วครับ
ได้สะดวกเนาะ
ครับ
แล้วความเดือดร้อนของชาวบ้านยังมีอยู่อีกเยอะไหมครับ
ก็ยังมีพวกเป็นพวก ไอ้ หลังคาที่อยู่อาศัยเป็นกระเบื้องเป็นสังกะสีครับ
ยังต้องการความช่วยเหลือไหม
ครับก็ รอความช่วยเหลือแต่ บางส่วนเขาก็ได้ซ่อมแซมเองไปบ้างแล้วครับ
ได้ครับ